สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาติดป้าย รูปพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมรัชกาลที่สิบนะฮะ ให้โรงเรียนนะครับผมพอดีมาต่อเติมห้องน้ำนะครับผม ก็ผอ.ให้ติดตั้งให้นะครับผม นี่ฮะ เปลี่ยนภาพใหม่นะครับผม นี่ฮะผมติดป้าย นะบริเวณตรงนี้ก็เป็นสนามบอลนะครับผม นะฮะ ฝนตกด้วยนะครับตอนนี้ นะฮะผมให้ทีมงานติดตั้งให้นะครับผม รูปพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม นี่ติดใหม่เลยนะภาพสวยงามมากนะครับผม นะ สีน็อตเลยเด้อพี่ปอย เนี่ยตรงกลางตัวหนึ่งนะ แล้วก็ข้างล่าง เออนี่ก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่ฮะผม อยู่ในช่วงการติดป้ายนะครับผม นะฮะ
หมด
ผม
เกินนะเขาบอก
เออ ดินแข็ง นี่ฮะเราใช้น็อตยิงเลยนะครับผม ติดด้วยมีแหวนด้วยนะครับผม มันจะได้ไม่หลุดนะฮะ ก็ผอ.สั่งให้ติดให้นะครับผม
เนาะ นี่แบ่งกลุ่มเยอะ
เออ
โอเค เราหัวเราะยัง
เนี่ยช่างปอยนะครับผม นี่ก็อาจารย์ฮะ นี่ฮะ สั่งให้ติดให้นะครับผม
มันเลยสองมอง
เนี่ย เราใช้น็อตดำนะครับผมน็อตที่ยิงแผ่นฝ้า อ่า โอเค สวยสวยสวย สวยงาม นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยสวยงามเลย